แค่เห็นสีก็แสบตาแล้วครับ
สีเขียวเหนียวซับแบบนี้บอกได้เลยว่าเอกลักษณ์บุคคลชัดเจนครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับวันนี้เราเอาคันนี้มาครับคันนี้บอกได้เลยว่าขับไปไหนใครก็จำได้เพราะว่าแสดงถึงเอกลักษณ์บุคคลชัดเจนมากๆครับคันนี้เป็นรถอะไรครับ
เล็กสั้นครับ
เล็กซัสไอสัตว์ไอเฮียเล็กซัสมาแค่นี้นี่
ฮะ
เล็กซัน
อ๋อ
เล็กซัส
เล็ก อย่าตามผมดิ
ไอเฮียกูพูดผิด
โอเค
Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวปีสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์ครับผม สองศูนย์เจ็ดครับ
ใช่ครับแต่ว่าถามว่าเฮ้ยทำไมรูปแบบมันถึงดูแตกต่างจากชาวบ้าน
อ่า
ต้องคุยอย่างนี้ว่าคันนี้มันไม่ใช่รถเดิมๆ
ครับ
สีเดิมๆจากโรงงานไม่ใช่
ครับไม่ใช่
รถคันนี้เดิมทีเป็นสีขาว
ขาว
ทางเจ้าของเก่านะครับหรือว่าถ้าใครเห็นรถแล้วก็จำได้อ๋อนู่นนั่นก็คือเชฟนิก
จำได้ เชฟนิกครับพี่นิกเอง
เชฟนิกอ่าพี่นิกนะครับผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเขียวอะไรนะผมแค่ให้ว่าเขียวมุกทองแล้วกันนะ
เพราะมันมีเหลือบ
ล้อเนี่ยนะครับอันนี้ผมเบิกใหม่นะเนื่องจากตอนมาเนี่ยทางเจ้าของรถก็ชอบเปลี่ยนล้อแม็กไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เขามีรูปเก่า reference เก่าส่งให้เราดูนะครับล้อนี้เป็นล้อของไกอาในรูปอะนะ
ครับ อ่าล็อกเก่า
แล้วก็เลยเฮ้ยไปเปลี่ยนตามรูปเขาดีกว่านะครับก็สวยดีนะครับอันนี้เป็นไกอานะครับสิบครึ่งสี่วงแสดงว่าซุ้มล้อแม่งใช้ได้นะสวยสวยนะครับพอใส่มาแล้วสวยนะครับ
ใช่ครับ สวยครับ
กันชนหน้าเป็นตัวของ Minor Change
ตัว minor change แล้ว
เป็นตัว Minor Change ตัวนอก
ใช่ครับ
ใช่ครับทุกคนอ่าเฮ้ยแล้วมันจะขับไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยบอกมันเดี๋ยวมันขับไงจริงๆมันขับได้นะ
ใช่ครับได้
เดี๋ยวเราบอกให้มันขับยังไงครับนะครับ
ไปต่อครับ
ไปต่อครับด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ากำหนดแนวให้มันแบบอารมณ์เหมือนแบบว่า จี ที จี ที
ที ที
รถแข่งหน่อยนะครับมีสองท่อคันนี้เป็นเครื่อง
ใช่ครับ
วี หก นะครับเป็นเครื่อง
วีหก
วี หก นะครับสวยบอกเลยว่าสวย
อันเนี้ยเหมือนเขาแต่งแบบเหมือนเขาไปอยู่พี่นิกอะครับเขาไปอยู่เขาเขาเคยบอกว่า
อ่า อืม
พี่อะไปอยู่อเมริกามา
อ่า
พี่ก็เลยแบบแนวอเมริกาเลยอะ
เอ่อเชฟนิกเนี่ยเคยไปอยู่ที่อเมริกาไปพนักทับพิงอยู่ที่นั่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับก็เลยได้ใจเป็นแบบอเมริกาอเมริกา
รสนิยมมาประมาณนั้น
รสนิยมอเมริกา
ใช่ครับ
ก็เลยกำหนดรถคันนี้เป็นสไตล์อเมริกาเลย
ลายอเมริกาเลยใช่ครับ
ใช่ครับอ่ะเรามาถึงภายในกันก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเพิ่งหาวมาดูภายในก่อน
เอาไป
โอเค
ต่อเลยครับมาถึงในส่วนของภายในครับ
อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทรถแป๊บนึงครับผม
นี่ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับภายในภายในสวยครับบอกเลยนะครับภายในคันนี้ภายในสวยเลยนะนะครับแต่ที่ผมบอกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่าไอ้ช่วงล่างเนี้ยมันขับอย่างเงี้ยขับได้จริงๆใช่ไหมครับตอบคือขับได้ครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นระบบถุงลมครับ
ใช่ครับ
และถุงลมเป็นถุงลมตรงรุ่นด้วยติดตั้งมาแสนกว่าบาทใครรู้จักเจ้าของเจ้าของบอกเลยคันนี้ติดตั้งมาเป็นแสนเลยตรงรุ่นนะ
อ่าเป็นของ แอสซัส อะไรสักอย่างนะครับ
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับบางคันยกแค่หน้ากับหลัง
อ่า
บางคันยกขึ้นพร้อมกันแต่คันนี้ยกอิสระสี่ล้อไม่เชื่อลองดูครับ
สี่ล้อ
กดมานี่ ปึ๊บ นี่ครับ อ่าอยากเอาหน้าขวาเตี้ยอยากอยากได้อยากได้หน้าหน้าขวาเตี้ยลง นี่เฉพาะหน้าขวานะ เห็นนะครับรถเอียงเอาให้สุดเลยเอาให้สุดเลย อ่าอยากได้หลังซ้ายเตี้ยลงครับหลังซ้ายเตี้ยลง ในกล้องจะไม่เห็นนะ
แต่ในรถรู้สึก
เออในรถรู้สึกเย่ลงแล้วลงแล้วเนี่ย กดยัง
สุดแล้วสุดแล้ว
นี่ไงเอาขึ้นพร้อมกันเลยขึ้นพร้อมกัน นี่คือค่าเซตที่วิ่งได้ตามถนนทั่วไปหรือว่าที่เขาเรียกว่าค่า
ใช่ครับ
preload ครับถามว่าทำไมถึงต้องมีค่า preload เพราะว่าเป็นค่าที่เตี้ยที่สุดที่ขับได้โช้คถุงลมผมอธิบายแบบนี้นะครับโช้คถุงลมคือเป็นโช้คทั่วๆไปนี่แหละครับแต่ว่าจะมีถุงลมอยู่ข้างในอยู่ข้างในสปริงอันหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้แล้วกันนะให้เห็นภาพไปพร้อมกันเขาถอดสปริงออกใส่ถุงลมเข้าไปครับถ้าสมมติคุณเติมลมแน่นมากๆนะครับก็เหมือนกับที่คุณเติมยางรถยนต์แข็งๆอ่ะอาการจะกระด้างดึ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 งไปเลยเพราะว่าลมอยู่ในอยู่ในช่วงช่วงการ stroke มันมันมีการ stroke น้อยลงมากๆนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณเติมลมที่พอดีนะครับกดเติมลมเข้าไปที่พอดีและมีค่าของลมที่พอดีนี้รถคันนี้จะนิ่มและสบายมากๆบอกเลยว่าคันนี้นะทำช่วงล่างจบมากๆไม่เชื่อมาลองนั่งได้ผมจะพาไปลองคุณไปลองนั่งรถถุงลมที่ดีที่สุดที่ไหนมาเราเข้าใจแล้วลองมาลองคันนี้ดูว่าคันนี้ก็ดีที่สุดเช่นกันครับ
ใช่ครับ
อ่ามันเป็น Lexus Lexus ก็คืออีกแบรนด์หนึ่งเป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทเดียวกันกับโตโยต้าแต่เนี้ยคือเป็นแบรนด์
สวยเลย โตโยต้า
luxury ขายตลาดบน
ใช่ครับ
ขายตลาดบนไปเลยนะครับอ่ามาดูครับอาจจะแปลกตาไปสักนิดนึงในส่วนของ Lexus นะครับอันนี้เป็นเครื่อง วี หกนะครับ
วีหก
วี หก ขับเคลื่อนล้อไหน
ล้อหลังใช่ครับ
อ่าขับเคลื่อนล้อหลังนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าที่เขาเอาพลาสติกมาปิดนี่นะคือเขาต้องการให้เห็นแค่ engine เขาอยากโชว์ในส่วนเครื่องยนต์เขานะครับแต่พอเอาพลาสติกออกก็เหมือนรถบ้านเราเลยแรงนะบอกเลยคันนี้แรงมากๆนะครับแรงในส่วนของ
ใช่ครับ ใช่ครับ แรง
วี หก ตัวมันนะครับแล้วก็ของตรงของแต่งโอเคหมด
วี หก เกียร์ออโต้หก speed อีก
ใช่เป็นตัวหก speed แล้วด้วยนะ
ใช่ครับ
สนนราคาอยู่เพียง
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ถูกที่สุดในตลาดครับของแต่งดีๆแบบนี้บอกเลยว่าไม่นานแน่นอนครับราคาเพียง
แน่นอน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับถูกที่สุดในตลาดที่เราตั้งถูกที่สุดรถไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
แต่มันไม่ใช่ทางของเราต้องคุยอย่างนี้ครับมันไม่ทางของเราฉะนั้นเราขอคืนกำไร
ให้กับลูกค้าดีกว่า
ให้กับลูกค้าดีกว่าใช่ครับแต่เรารับผิดชอบเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วงครับซื้อรถกับเรานะครับเรามี
ใช่ครับครับผม
warranty ให้อยู่แล้วหนึ่งเรื่องชนเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรเราดูแลกันอยู่แล้วนะครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับต้องเตรียมเงินดาวน์มาสักนิดหนึ่งครับหากว่าคุณเครดิตดีอาจจะต้องดาวน์สักแสนสองแสนว่ากันไป
ให้อยู่แล้ว ใช่ครับ เก้าพันบาท นิดหน่อย
นะครับติดต่อมาตรงนี้ครับ
ปึ๊บ
นี่ครับเบอร์นี้ได้เลยนะครับ Facebook ของเราภาพเพียบครับสวยๆทั้งนั้นครับไปถ่ายที่วัดพระแก้วมาด้วยนี่
มีมีกี่รูป
โอ้โหมีอยู่ประมาณแสนห้า
โอ้โห
ใช่ที่อื่นนะที่เรามีประมาณสี่สิบรูปอยู่ตรงนี้ฮะ
ที่ โอเคให้ไปหากันเอง
ถูกต้องครับ TikTok ก็อยู่ตรงนี้ครับ TikTok อยู่ตรงนี้ครับผมครับ
<laughs> อยู่ตรงนี้โอเคอยู่ตรงนี้
YouTube ก็อยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้อย่า
ก็อยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ
อย่าอยู่ตรงนี้นะโอเค
นะครับแต่ถ้าอยากซื้อรถกับน้อง X นะครับเชิญครับ X โฆษณาเลย
ครับผม สามารถซื้อรถกับผมได้นะครับดูแลดั่งมิตรภาพฉันแฟนเลยแล้วกันนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์หกสี่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เก้าเก้าหก เก้าเก้าเก้าหกได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะครับของดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับถ้าราคาเข้าหูรถเข้าตารีบโทรมาวันนี้ขอบคุณครับ